ใครที่ทำธุรกิจนี้ต้องดูเอาไว้ อสังหาริมทรัพย์ปีหน้าจะฟื้นตัวแบบประเภทรูปตัว K เหมือนกับเศรษฐกิจประเทศไทยรูปตัว K รวยซื้อบ้านรวย มีพอจะกินหรือรายได้ไม่เยอะก็เห็นทีจะต้องอยู่กับเรื่องเช่าต่อไปนะครับท่านผู้ชมครับ ดี ดี Property ก็ยังคงสำรวจเกี่ยวกับเรื่องของภาวะตลาดที่อยู่อาศัย และก็การคาดการณ์อสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับว่าจะฟื้นตัวแบบไหน เออ มันก็เหมือนกับเศรษฐกิจประเทศไทยนะ ซึ่งผมเคยถามไปก่อนหน้านี้เหมือนกันถูกไหมครับว่าเศรษฐกิจประเทศไทยฟื้นตัวแบบไหนอย่างไร แต่ว่าในวงการอสังหาริมทรัพย์ตอนนี้มันชัดแล้วนะฮะ นับตั้งแต่โควิด สิบเก้า เป็นต้นมาเนี่ยนะฮะ ในภาพรวมใช่มันชะลอ แต่พอดูภาพย่อยมันไม่ใช่ เป็นการขยายตัวแบบขาขึ้นจุดหนึ่งแล้วก็ขาลงอีกจุดหนึ่งนะครับ ดังนั้น ดี ดี Property ก็เลยประเมินนะครับว่าอสังหาริมทรัพย์ในปี หกแปด ของประเทศไทยนั้นจะเป็นการฟื้นตัวแบบ K shape ท่านผู้ชมนึกออกไหมฮะตัวอักษร K นะฮะ คือมันจะมีทิ้งดงทิ้งดิ่งลงมาเป็นตัวเป็นตัวยืนใช่ไหมเสร็จแล้วก็จะขาขึ้นชี้บน เสร็จแล้วก็จะมีขาหนึ่งชี้ล่างนี่คือตัว K ดังนั้นทำไมอสังหาริมทรัพย์ในปีหน้าจึงจะฟื้นตัวแบบรูปตัว K เรามาดูกันนะครับ คือ ดี ดี Property บอกงี้ครับว่า อสังหาที่จะขยายตัวได้ดีในปีหน้า ยังคงเป็นกลุ่มที่อยู่ในบ้านระดับพรีเมียมกำลังซื้อสูงหรือขายเศรษฐี หรือขายมหาเศรษฐีนะครับ มันเลยเกิดให้เป็นตัวชี้ขึ้นข้างบนไงฮะคือการขยายตัวของกลุ่มบนยังพอมีอยู่นะครับ แม้ว่าปีนี้เนี่ยบ้านระดับราคาแพงๆก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันนะครับ เนื่องจากว่าอะไรครับ กลุ่มบนยังคงเป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้อสูงอยู่ต่อเนื่อง แม้ว่าจะมีการควบคุมการใช้จ่ายก็แล้วตามนะครับ ทีนี้ด้วยความที่ตรงนี้ยังเพิ่มขึ้น ก็ต้องกลับมาตรงที่ว่าผู้บริโภคเองก็ขาดสภาพคล่องทางการเงิน อ่ะอันนี้มันก็จะเป็นช่วงขาล่างเหมือนกันนะครับ ขาล่างคืออะไรครับ อสังหาริมทรัพย์ที่มีระดับราคาต่ำกว่าเท่าไหร่ฮะห้าล้านสามล้านลงมา เราจะพบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องกำลังซื้อหดหายนะหนี้ภาคครัวเรือนก็สูง ตัดสินใจเช่ามากกว่าซื้อ โดยเฉพาะในกลุ่มที่กลางลงล่างนะครับ จากข้อมูลของศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์หรือว่า อาร์ อี ไอ ซี เนี่ยนะครับเขาก็พูดไว้ชัดเจนนะฮะว่าถ้าจะมาดูตลาดปล่อยสินเชื่อซื้อบ้านเนี่ยใน เก้า เดือนแรกของปีนี้เนี่ยนะครับมีอยู่ทั้งหมดเนี่ย สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยสิบสอง ล้านบาท ติดลบ สิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ นี่ เก้า เดือนแรกปีนี้นะฮะ สินเชื่อจากบรรดาธนาคารที่ปล่อยให้คนไปกู้ซื้อบ้านเนี่ยติดลบ สิบหกเปอร์เซ็นต์ อ่ะยังไม่พอครับ ตัวเลขการปฏิเสธสินเชื่อยังเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปสำหรับคนจะซื้อบ้าน ไม่ว่าจะเป็นบ้านหลังแรกหรือหลังไหนก็แล้วแต่นะครับ ดังนั้นด้วยเหตุผลอย่างเงี้ยมันก็เลยถ่วงเห็นไหมฮะการปล่อยสินเชื่อเพื่อซื้อบ้านโดยเฉพาะในกลุ่มคนระดับกลางลงล่างชะลอตัวลงเพราะติดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ กำลังซื้อหดหาย รายได้ไม่ฟื้น ความไม่แน่นอนในอาชีพการงาน อนาคตเศรษฐกิจก็ไม่แน่ รวมไปถึงหนี้ครัวเรือนที่เป็นภาระ เห็นไหมฮะ ในขณะที่กลุ่มขึ้นบนใช่เขามีเงินถุงเงินถังหรือกินบุญเก่าที่ยังพอเก็บไว้อยู่เยอะนะฮะแต่ว่าระมัดระวังการใช้จ่ายอย่างเต็มที่แม้ว่าจะเป็นคนรวยก็แล้วแต่ ดังนั้นทำให้อสังหาริมทรัพย์ประเทศไทยปีหน้ามันจะขยายตัวชี้ฟ้ากันลงล่างอย่างนี้ทันทีเลยนะครับงั้นปัจจัยที่น่าจับตามองก็คือว่า คนที่เขาหาบ้านเนี่ยนะฮะ ยังไม่ยังไม่หลุดกับดักหนี้เลยนะฮะซึ่งอุปสรรคในการขอสินเชื่อบ้านก็มาจากการที่หน้าที่การงานไม่มั่นคงมีถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อหน้าที่การงานไม่มั่นคงมันก็ทำให้รายได้ไม่มั่นคงตามมา นอกจากนี้แล้วนะครับมี สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะมีประวัติหนี้เสียในเครดิตบูโรอันนี้คือปัจจัยแรกนะครับก็คือคนหาบ้านไม่หลุดกับดักหนี้นะครับปัจจัยที่สองคืออะไรครับผิดนัดชำระหนี้บ้านตอนนี้เร่งตัวเพิ่มขึ้นแล้วนะครับคือจ่ายค่างวดไม่ทันไม่พอไม่ไหวนะครับปรากฏว่าในไตรมาสที่สามนะครับ จากตัวเลขของสภาพัฒน์นะไตรมาสที่สามปีนี้นะครับมูลค่าหนี้เสียของบ้านนะฮะเพิ่มขึ้น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ จากเทียบช่วงไตรมาสก่อนหน้านั้นที่อยู่แค่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วปรากฏว่าสัดส่วนหนี้เสียต่อสินเชื่อรวมเพิ่มขึ้นเป็น สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆจากเกิดจากไม่ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ เลยแล้วส่วนใหญ่หนี้ที่เพิ่มขึ้นอยู่ในบ้านไม่เกินสามล้านบาทนะครับต่อมาครับความต้องการมันจะกลายเป็นความต้องการของกลุ่มคนระดับบนขึ้นไปในการอยากมีที่อยู่อาศัยนะฮะเขาบอกว่าที่ demand สำหรับที่อยู่อาศัยประเภท upper class เนี่ยนะฮะเอาราคามาวัดเลยกลุ่มไหน เจ็ดถึงสิบห้า ล้านบาทต่อหลังจะชะลอตัวในขณะเดียวกัน supply จะเพิ่มขึ้น สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ พวกนี้เป็นปัจจัยที่ต้องจับตามองในปี หกแปด เพราะมันจะมีผลกระทบต่อภาวะตลาดของอสังหาริมทรัพย์ที่ออกมาแบบนี้ดังนั้นตอนนี้เนี่ยนะครับมันกลายเป็นเรื่องที่ดูแล้วก็น่ากังวลเหมือนกันนะครับขณะที่เศรษฐกิจภาพรวมของประเทศเนี่ย มันขยายตัวแบบตัว K คนรวยก็รวยต่อนะครับคนยากคนจนเองก็โอ้โหลำบากยากแค้นต่อไปปรากฏว่าเจ้าตัว K นี้ลงมาอยู่ในภาคอสังหาริมทรัพย์อีกก็ยิ่งจะทำให้เกิดอะไรครับการพัฒนาแต่บ้านระดับบนขายแบบแพงๆมุ่งเป้าไปที่ขายต่างชาติที่มีกำลังซื้อสูงหรือแม้แต่เศรษฐีในเมืองไทยที่ยังพอที่จะมีเงินอยู่เยอะแยะอีกมากมายแต่ว่าจำกัดเรื่องของการใช้และระมัดระวังการใช้มากยิ่งขึ้น ตอนนี้ก็คือกลายเป็น K ซ้อน K กันเลยนะครับทั้งในภาพรวมของเศรษฐกิจและก็ในส่วนของที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ในปี หกแปด นะครับ